ช่วง ลมหายใจแห่งสติ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
หนึ่งลมหายใจเข้า รู้ตัวทั่วพร้อมว่ากายอยู่ที่นี่ ใจก็อยู่ที่นี่ ลมหายใจเชื่อมกายและใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันในปัจจุบันขณะ มีสภาวธรรมใดปรากฏขึ้น รู้เท่าทันการเกิดดับของสภาวธรรมนั้น เช่นเบื่อเกิดขึ้น ไม่ต้องหนีเบื่อ ยืนดูเบื่อ เห็นเบื่อแค่มาแล้วไป ใจเป็นอิสระอยู่ในขณะที่เห็น แล้วไม่เป็นทุกข์นั่นแหละ ธรรมะมีไว้ให้เห็น ตามสภาพความเป็นจริง เมื่อเราไม่ปล่อยความเคยชินอยู่กับความอยากมีอยากเป็นและไม่อยากเป็นคือตัณหา ตัดเวทนา โดยการยืนดูรู้ปล่อยการเกิดดับของเวทนาได้มากเท่าไหร่ ตัณหาก็แตะเราไม่ได้เท่านั้น ยึดว่าฉันอุปทานก็ไม่มี ภพชาติแห่งทุกข์ถูกตัดขาดสะบั้นอ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายรู้ สงบจากความอยากได้เมื่อไหร่ ใจก็เย็นเป็นสุข เพราะพ้นทุกข์เช่นนี้จึงขอเชิญชวนให้ท่านหายใจอย่างสงบเย็น และหายใจออกอย่างเป็นประโยชน์ร่วมกัน ขออนุโมทนา และธรรมะสวัสดีค่ะ